สวัสดีค่ะ วันนี้แนะนำการเชื่อมต่อบลูทูธระหว่างเครื่องเล่น 2 ดินนะคะ เป็น DVD รถยนต์ กับโทรศัพท์ของเรา วันนี้เป็น iPhone ค่ะ เริ่มต้นนะคะจากการเปิดเครื่องเล่น DVD ของเราก่อน รอนิดนึงให้เครื่องเล่นทำงานก่อนนะคะ แล้วเรามาดูว่าที่เครื่องเล่นนะคะ จะมีปุ่มเมนูกับรูปบ้าน ตรงนี้เป็นเมนูเหมือนกัน เราเลือกที่รูปบ้านนะคะ ที่หน้าจอจะแสดงว่ามี USB ดิสวิทยุ และบลูทูธ เรากำลังจะเชื่อมต่อบลูทูธ เลือกที่บลูทูธค่ะ พอเราเลือกบลูทูธเขาจะแสดงให้เห็นว่า กรุณาค้นหา Car BT อุปกรณ์เชื่อมต่อ Car BT หมายถึงชื่อของเขานะคะ เราก็มาเปิดที่เครื่องของเรานะคะ แล้วเลือกที่ตั้งค่า เปิดที่บลูทูธ สั่งเปิดเลย ตอนนี้เขากำลังหากันเองนะคะ ตอนนี้เราเจอแล้วที่เครื่องของเรานะคะ Car BT อยู่นี่ เลือกเลยค่ะ สักครู่ให้เขาหากันพบก่อนนะคะ เมื่อเขาหากันพบแล้วเนี่ย เขาจะให้เราเติมรหัสเพื่อเกิดการเชื่อมต่อกัน รหัสพิน ส่วนใหญ่แล้วเครื่องเล่นจอ 2 ดินจะมีพินเป็นเลข0 4 ตัวค่ะ เราใส่พินเสร็จแล้วเราสั่งจับคู่เลยค่ะ ตอนนี้เชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะคะหมดขั้นตอนของโทรศัพท์แล้วค่ะ คราวนี้เรามาดูนะคะ อุปกรณ์บลูทูธกับ iPhone เชื่อมต่อสำเร็จ อันนี้คือ iPhone ของเรานะคะ เราสามารถสั่งยกเลิกได้ที่เครื่องหมายนี้ กรณีนี้เราไม่ได้สั่งยกเลิกนะคะ เพราะฉะนั้นเราลองดูว่าเราสามารถใช้ได้ปกติหรือเปล่า ลองดูว่าเราจะใช้โทรศัพท์ได้ไหม ขณะนี้เขากำลังโหลดข้อมูลจากโทรศัพท์เราค่ะ นี่นะคะ ก็คือข้อมูลที่เราใช้ไว้ จะเป็นโทรเข้าโทรออกหรือ Miss Call เหมือนกัน เวลาคนโทรเข้ามาเราสามารถรับได้จากตรงนี้ หรือเราอาจจะกดหมายเลขจากที่นี่ แล้วก็กดโทรออกได้ ลองมาดูนิดนึงนะคะว่ายังใช้ตัวเครื่องเล่นได้ปกติไหมลองดูที่ USB ค่ะ ยังสามารถเล่นไฟล์ภาพได้จาก USB ได้ปกตินะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ โชคดีมีความสุข ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านค่ะ ด้วยความปรารถนาดีกันนะคะ